ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามแล้วก็รับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่สามเนาะค่ะ วันอาทิตย์ที่สามก็มาพบมาเจอกับล็อกกิ๊กพารวยทางช่อง YouTube มาเจอกันทางผ่านทางช่อง YouTube คือเก่าเหมือนเดิมเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์ในการเบิ่งกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ทางช่องล็อกกิ๊กน้องใหม่อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะกับขอบพระคุณหลายๆเนาะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ล็อกกิ๊กกับขอบพระคุณหลายๆเนาะก่อนที่จะไปตัวตัวเลขแนวทางกับล็อกกิ๊กกกับขอบพระคุณเซียนๆทุกๆท่านเนาะบ่ว่าสิเป็นมาดามคำนวณแล้วก็เซียนหนุ่มเนาะในคลิปนี้กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็เอ็นดูทางช่องล็อกกิ๊กที่ให้แนวทางมาวางกะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะตัวเลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเนาะค่ะเลขกะสิหมานสิเฮงกันเนาะค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาอ่าของเซียนหนุ่มเนาะเซียนหนุ่มก็เข้าไปตัววิ่งเนาะค่ะสำหรับของมาดามก็อาจจะหลุดไปเนาะค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรกับขอกำลังใจแรงเชียร์ในการติดตามตัวเลขแนวทางของทั้งสองเซียนเนาะไม่ว่าจะเป็นเซียนหนุ่มหรือมาดามคำนวณเนาะต่องวดเพิ่นให้มาแล้ว ตัวเลขแนวทางต่องวดนะคะเพิ่นให้มาแล้วเฮาเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาล็อกกิ๊กสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของวันจันทร์ที่จะถึงนี้เนาะงวดนี้ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังเด้อค่ะผู้ใดติดตามเซียนหนุ่มแล้วก็มาดามคำนวณ มักเซียนไหนก็จัดเซียนนั้น เอฟ ซี แฟนคลับไผติดตามห้ามพลาดนะคะไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางเนาะค่ะของเซียนหนุ่มลาวพัฒนาเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมามื้อนี้ก็วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์มาพบกับล็อกกิ๊กกับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มต่องวดกันเลยค่ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเก่าก่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาของตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มนะคะของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มกะเข้าไปแต่ตัววิ่งเนาะค่ะตัววิ่งแปดแล้วก็หลักร้อยสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มเซียนหนุ่ม เลขเพิ่นกะ ถือว่าผ่านตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ แล้วก็หลักร้อยเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะอาจจะไม่ผ่าน ก็อาจจะเน้นให้ไม่จับคู่ไม่ถูกนะคะสำหรับสามแปดแปดสามวิ่งรูดแปดก็ถือว่าผ่านนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่ม ก่อนอื่นล็อกกิ๊กก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางเนาะค่ะของเซียนหนุ่มที่ให้มาวางทางช่องล็อกกิ๊กกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะแล้วก็กราบขอบพระคุณตัวอ่ากราบขอบพระคุณ เอฟ ซี เพราะว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งของทางช่องล็อกกิ๊กหรือเพิ่งติดตามเซียนหนุ่มก็เปิดใจเบิ่งแยงกันเนาะค่ะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ที่ยังเพิ่งเบิ่งของเซียนหนุ่มเป็นครั้งแรกหรือยังไงเนาะค่ะเปิดใจเดี๋ยวคลิปหน้าหรือคลิปใดๆเราจะเอาประวัติเพิ่นมาให้เบิ่งเนาะค่ะของเดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้วเนาะเพราะว่าล็อกกิ๊กก็เพิ่งเปิดช่องมาได้แค่สองเดือนกว่าๆเนาะค่ะก็สิยังบ่ทันได้มีประวัติของเพิ่นหลายเนาะก็จะเอาแต่ที่ล็อกกิ๊กมาลงให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะอ่าแคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเอาไปเปรียบเทียบกันเนาะงวดเก่างวดเก่าผ่านไปก็เอาแนวทางตัวใหม่มาวางต่อเลยสำหรับเซียนหนุ่มลาวพัฒนาวิ่งรูด วิ่งรูดสามกับสี่สองตัวหกหางมีสามศูนย์สี่ศูนย์สามหนึ่งสี่หนึ่งสามสองแล้วก็สี่สองเนาะค่ะเน้นเจาะเพิ่นให้มาสามสี่หางเนาะค่ะมีสามศูนย์สี่ศูนย์สามสองแล้วก็สี่สองเนาะค่ะเลขเบิ้ลก็จะมีสามสามกับสี่สี่เลขสามตัวสี่หางมีสามสี่ศูนย์สามสี่หนึ่งสามสี่สองแล้วก็สี่สี่สามเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาของเซียนหนุ่มวันจันทร์เนาะวันจันทร์ก็คือมื้ออื่นเนาะวันนี้วันอาทิตย์มื้อนี้ก็เอาไปเป็นแนวทางพอหอมปากหอมคอก่อนบ่แม่นพอหอมปากหอมคอเอาไปเป็นแนวทางเผื่อทางเลือกนะคะเรากิ๊กก็เว้าไปเว้าผิดเว้าถูกไปก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆเด้ออาจสิเว้าลวงเว้าป่วงไปเนาะอ่าไว้ไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนหนุ่มอ่าแคปหน้าจอแล้วเนาะเราจะไปต่อของมาดามคำนวณเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางของมาดามคำนวณ ไปต่อกันที่มาดามคำนวณ ของมาดามคำนวณของงวดวันศุกร์ที่ผ่านมาก็หลุดไปเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเลขออกสามแปดเนาะเพิ่นให้มาเจ็ดสามเจ็ดสามหลุดไปแต้มหนึ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของมาดามคำนวณ เจ้าแม่มาดามคำนวณ กราบขอบพระคุณเนาะค่ะกราบขอบพระคุณมาดามคำนวณเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องคือเก่า แล้วก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะที่แบ่งปัน เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี ก็ดีดีค่ะ เข้ามาเบิ่งทางช่องล็อกกิ๊กแล้วก็ยัง อันเข้าไปเบิ่งเบิ่งจากช่องมาดามแล้วก็ยังมาให้กำลังใจทางช่องล็อกกิ๊ก กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ผู้น่ารักเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ล็อกกิ๊กกดติดตามแล้วก็เบิ่งแยงกัน อ่าแคปหน้าจอค่ะ อันนี้ตัวเก่าเนาะตัวเก่า ไม่เล่านานไปต่อที่ตัวใหม่ สำหรับตัวเลขแนวทางของมาดามคำนวณลาวพัฒนา วิ่ง รูดมีสองกับห้า สองตัวสองตัวหกหางมี สองแปดห้าแปดสองเก้าห้าเก้า สองศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์เนาะค่ะ เน้นจอเพิ่นให้มาสี่หางคือกันเนาะค่ะมีสองแปดห้าแปดสองศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์เนาะ เลขเบิ้ลเพิ่นก็จะมีสองสองกับสี่สี่ ส่วนเลขสามตัวสี่หางเน้นเจาะให้มาตัวเดียวหนึ่งตัวนี้ แต่ก็กันไว้เด้อสำหรับ สามหาง ที่เหลือเนาะ อ่ามีสองห้าแปดสองห้าเก้าสองห้าศูนย์สองสองห้าค่ะ แคปหน้าจอค่ะไผมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเนาะบ่ว่าสิเป็นเซียนหนุ่มหรือของมาดามคำนวณก็ ฝากแนวทางไว้อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับ ของเซียนหนุ่มแล้วก็มาดามคำนวณเนาะ ตัวเลขแนวทาง เลขทุกตัวเนาะค่ะเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะ ตัวเลขคันเลขบ่หมานเลขบ่เฮงเลขบ่เข้าเรากิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยแทนเซียนเซียนเนาะ กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนล่วงหน้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมีชัยเด้อมื้ออื่น สำหรับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง มักเซียนใดจัดเซียนนั้นขอให้เฮงๆปังๆแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายกันพร้อมเด้อค่ะ ช่วงนี้กำลังสิเข้าลมหนาว ลมหนาว ลมหนาวแต่ว่าจักสิหนาวช่วงใดบุนี่ทางทางทางบ้านเรากิ๊กยังบ่ทันได้หนาวแต่เด้อค่ะแต่ก็เริ่มเย็น เย็นแต่แต่ยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้ากลางวันนี่ยังร้อนอยู่ค่ะ ค่ะเอาเว้าไปหลายเรื่องหลายราวกะคลิปนี้เนาะค่ะขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆมันๆคือเก่าเนาะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เรากิ๊กก็กราบขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ